彼女は最後のじゅうねんを生きる。まるで人生の始まりみたいに。
เมื่อหญิงสาวผู้เป็นโรคร้าย มีเวลาชีวิตเหลืออยู่เพียง สิบ ปี ได้ตัดสินใจว่าจะไม่มีความรักอีกต่อไปแล้ว บังเอิญได้พบเจอกับชายคนหนึ่ง ที่ทำให้ความคิดและชีวิตของเธอเปลี่ยนไป หนังรักดราม่าเคล้าน้ำตาเรื่องล่าสุด โยเมจูเนน หรือ The Last Ten Years จากตัวอย่างหนัง เราจะได้เห็นการพบกันของตัวละครทั้งสองคน คนหนึ่งมีเวลาชีวิตเหลืออยู่เพียง สิบ ปี ใช้ชีวิตด้วยความเบื่อหน่าย และพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ กับชายอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่อย่างไร้จุดมุ่งหมาย แต่ใครจะไปคิดว่า การที่ทั้งสองคนได้มาพบเจอกัน จะกลายมาเป็นยาที่เยียวยาหัวใจ ให้ทั้งคู่นั้นอยากมีชีวิตอยู่ต่อ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้ ก็คือตัวผู้แต่ง ซึ่งเคยเป็นโรคประหลาดเช่นเดียวกับตัวละครในนิยาย โดยผู้แต่งได้เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยวัยเพียง สามสิบแปด ปี ทำให้เรารู้ได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีความเรียว มีความสมจริง มีอารมณ์ที่ผู้แต่งได้สัมผัสผ่านประสบการณ์จริง ที่กลั่นกรองมาอย่างดี และมีเนื้อหาที่กินใจอย่างแน่นอน แถมยังได้ผู้กำกับอย่างฟูจิมิจิฮิโตะ ที่มีผลงานชิ้นเอกอย่างชินบุนคิชะ หรือ The Journalist ซึ่งได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก Japanese Academy Awards ในปี สองพันสิบเก้า และผลงานชั้นเลิศที่เข้าฉายใน Netflix อย่าง ยากุซะโตะคาโซกุ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับยากุซ่าคนหนึ่งที่มีชีวิตไม่เป็นชิ้นเป็นอันกับครอบครัวของเขา โยเมจูเนนได้ดัดแปลงมาจากนวนิยายขายดีของอาจารย์โคซากะรุกะที่ตีพิมพ์ไปแล้วกว่า หกแสน ฉบับ พร้อมด้วยนักแสดงหญิงมากความสามารถที่หลายคนคุ้นตาอย่างโคมัตสึนานะ จากเรื่อง My Tomorrow Your Yesterday พรุ่งนี้ผมจะเดทกับเธอคนเมื่อวาน หนังรักดราม่าที่เล่าเรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่เดินทางสวนกันผ่านกาลเวลา ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังโปรดของใครหลายคน และผมก็มั่นใจว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องเสียน้ำตา และในบทหญิงสาวผู้หลงรักเสียงดนตรีจากซากามิจิโนะอพอลโลน และหนังรักเรื่องล่าสุดที่เข้าฉายในไทยอย่างอิโตะ ตลอดมาตลอดไปคือเธอ ที่ทำให้คู่รักในจออย่างโคมัตสึนานะและสุดะมาสกิกลายเป็นคู่รักนอกจอ เรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่งที่ถูกพลัดพรากกันผ่านยุคสมัยผ่านกาลเวลาและร้อยเรียงเรื่องราวผ่านบทเพลงในตำนานอย่างอิโตะ ครั้งนี้เธอได้เข้าประกบคู่กับดาราชายชื่อดัง อย่างซากากุจิเคนทาโร่ ที่มีผลงานเข้าฉายในไทยอย่าง คิมิโตเฮกไคเมโนโคย ย้อนรักร้อยครั้งก็ยังเป็นเธอ หนังรักดราม่าที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ท่องเวลาไปช่วยชีวิตคนรักของเขา กับเสียงเพลงสุดประทับใจ และหนังรักโรแมนติกแฟนตาซีอย่าง Tonight at Romance Theater หนังรักของชายหนุ่มกับหญิงสาวในจอภาพยนตร์ แถมได้วงดนตรีที่เรียกได้ว่าเป็นวงดนตรีที่คนไทยน่าจะรู้จักมากที่สุด อย่างวง RADWIMPS มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์กับเพลงใหม่ อุรุบิโตะ
かな。あといくつ心臓があれば僕は君の手を掴んで。
บทสรุปแล้ว ความรักของพวกเขาจะเป็นเช่นไร ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือไม่ รอรับชมกันในปีนี้ได้เลยครับ
私、会いたい。会いたいよ。
หากคุณเป็นแฟนคลับหนังญี่ปุ่น รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ